ครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปถ่ายงานก่อนส่งเหมือนเดิมเลยนะครับ ตัวนี้อาจะเป็นปรีคอสสามทางนะครับ ปรีคอสสามทางรุ่น LTS สองศูนย์สองหก นะครับ ตัวนี้ก็มีชื่อรุ่นแล้วนะครับ หลังจากขายไปหลายตัวแต่ไม่มีชื่อรุ่นนะครับ ลูกค้าเรียกไม่ถูกนะครับ <laughs> นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ตัวนี้ราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เป็นรุ่นยอดฮิตเลยนะครับนะครับ ลูกค้าหลายท่านก็ซื้อเอาไปใช้งานกันก็บอกว่าคุ้มนะครับ ในราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับนะไฟนะครับจริงๆ มันไม่ได้กระพริบนะในกล้องมันจะกระพริบนะครับ จริงๆแล้วไม่ได้กระพริบนะครับ ไฟโลโก้จะเป็นสีแดง ไฟวิ่งจะเป็นสีเขียวนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับนะครับ อยากได้แบบไหนสั่งได้เลยนะครับนะครับ ตัวนี้ราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สนใจก็สั่งได้นะครับ ตัวนี้จะมีเก็บปลายทางด้วยนะครับ ลูกค้าต้องมีมัดจำก่อนนะนะครับ ถ้าเก็บปลายทางลูกค้ามัดจำห้าร้อยบาทนะครับ ที่เหลือก็ไปเก็บปลายทางได้เลยนะครับ เพราะว่างานมันเป็นงานแบบ free order ครับ ก็คือลูกค้าต้องสั่งก่อนแล้วก็ผมก็จะประกอบขึ้นมานะครับ ไม่มีสต็อกนะครับ แล้วก็ไม่มีตัวแทนจำหน่ายนะครับ ปรีคอร์สจากผมครับนะครับ สามารถสั่งจากผมโดยตรงเลยนะครับนะครับ ราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท รวมส่งแบบโอนเงินนะครับ ถ้าเก็บปลายทางก็มัดจำห้าร้อย บาท แล้วก็บวกเพิ่มอีก ร้อย บาทนะครับ เท่ากับ สี่พัน กับ เก้าสิบ บาทนะครับ รวมส่งครับตัวนี้นะ ถ้าเก็บปลายทางนะครับ แต่ถ้าแบบโอนก็ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ จบเลยนะครับ เบอร์โทรก็ตามที่ผมขึ้นให้นี่เลยนะครับนะครับ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เลยนะครับ สามารถแอดไลน์ได้เลยนะครับนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นของลูกค้า อันนี้ลูกค้าอยู่สระบุรีนะครับ ตัวนี้ลูกค้าระนองนะครับ จังหวัดระนองก็ขอบพระคุณลูกค้าทั้งสองท่านเลยนะครับ ที่ไว้ใจใช้บริการนะครับ อันนี้ลูกค้าเก็บปลายทางทั้งหมดเลยนะครับนะครับ คลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านครับ